ก็ต่อเนื่องจากการประชุมครั้งคราวที่แล้วนะครับ ในระเบียบวาระที่ผมแจ้งเมื่อกี้นะครับจาก
ถ้ายังไม่มีนะคะ ในชั้นนี้ถือว่ารับรองรายงานการประชุมนะคะ แต่อย่างไรก็ดีถ้าเกิดว่า ท่านใดตรวจพบเจอแล้วก็ประสงค์จะแก้ไขก็แจ้งทางฝ่ายเลขาได้นะคะ
ทำงานทราบเบื้องต้นนะครับ ทางสื่อ โซเชียลไลน์นะครับ หรือทาง Facebook ทางอีเมลไปแล้วนะครับ ก็เรียนที่ประชุมเพื่อ ทราบและได้รับมอบหมายจากการประชุมครั้งที่แล้วนะครับ ซึ่งก็ได้มอบหมายดร.เจริญสุวรรณชาติดำเนินการจัดทำกิจกรรมสื่อประชาสัมพันธ์
ข้อความเนี่ยครับทางผมจะเป็นคนเขียนให้นะครับ แล้วก็ทางเทศบาลนครสงขลาเนี่ยก็จะนำขึ้นสู่จอวิ่ง LCD ครับ ในส่วนขั้นตอนนี้ไม่ได้มีงบประมาณแต่อย่างใดนะครับ
ดำเนินการนี้ก็มีทางภาคเอกชนเข้ามาร่วมด้วยเนี่ยถือว่า เป็นส่วนหนึ่งเพราะว่าในการดำเนินการเรื่องมรดกโลกของประเทศไทยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะใช้ทรัพยากรจากภาครัฐที่มีมาก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่แสดงความร่วมมือของ ภาคเอกชนซึ่งก็ขอแสดงความชื่นชมนะครับกับทาง สงขลานะครับแล้วก็ทางปตท.ด้วยนะครับที่ได้เห็นความสำคัญ ทีนี้ เนื่องจาก เหมือนกับว่าบางท่านเนี่ยเพิ่งเข้ามาหรือว่ายังไม่นานก็ยังหลักเวลาเขาจะตัดสินอะไรเราหรือว่าเขาจะพิจารณาอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย จะใช้กฎหมายวิชาการที่เป็นสากล นะครับเพราะฉะนั้นในการดำเนินงานเนี่ย
เอกสารในวาระที่2แล้วนะครับ ซึ่งในการประชุมเมื่อวันที่ 22 กันยายนนะครับ มี
ใน วาระถัดไปนะคะ ขอไประ
การจังหวัดนะครับ ท่านสุริพันธ์ ณ สงขลา ท่านดร.เจเลสุวรรณชาติ แล้วก็ท่านชนินทร์สายพลินนะครับ
เมื่อวันอังคารที่ 22 กันยายน 2563 ค่ะ เชิญทางฝ่ายเลขา
ได้มาซึ่งข้อสรุปและนำเสนอเนี่ยมันต้องมีความเป็นสากลนะครับอันนี้เป็นสองเรื่องหลักของมรดกโลก นะครับหนึ่งก็คือใช้